ให้กว่าสิลำเข้าได้ดินี่น่ะ <laughs> มันก็ยุบลงหลายเติบยุบอยู่ไหน เนาะ
วัด ยัง นักชมบ่
ยาวขนาดเนาะรถไฟเพิ่นเนาะ
ฮะ มันลง
มัน
เงินเมื่อคืนก่อน
มีแต่ ยังเนาะ อ๋อบินนั่นบ่บินส่งเครื่องบ่
จักเที่ยวเนาะครับคน
3,550,000 กีบพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็น เฮาสั่งเฮทราย ปูนแดง15สอบเนาะ เอาพี่น้องเนาะ <laughs> อ๋อ ไอ้กูน้ำน้องกว่านี่เนาะ1 2 3 4 5 6เอาเปอร์เซ็นต์ให้600,000 เด้อ
ใจเด้อเข้าใจเด้อเด้อ
โดย <laughs> เขาได้แก่น้ำมาแล้วเนาะเช้านี้ก็เติมน้ำมันเพิ่นอีกแน่100,000พี่น้องเอ้ยเนาะ600,000เมื่อเช้านี้เติมน้ำมันใส่100,000พี่น้องเอ้ยเนาะก็พอดีเป็น700,000เลยดิ <laughs> ให้แต่ว่าหากถ้ามันพอได้จ้าเอ้ย แก่ถ้ามันพอได้เด้อ
พอก็รถเพิ่นเองไปหมดมื้อมื้อนี้
เอาพี่น้องเอ้ย มาต่อกันดูที่ บ้านลุงโจยคือเก่าบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แห่ทรายเพิ่นกะ ได้มา ถอกเท ให้แล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้จะเป็นแห่เนาะ แห่แล้วก็อันนี้จะเป็นทรายพี่น้องเอ้ย เครื่องแห่เครื่องทรายเนาะ เพิ่นมาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนเพิ่นมาส่งบ่แซนบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าไป บ้านน้องอาเบยเนาะไปหาไอ้แก้วนั่นแหละเนาะ ก็เลยบ่ได้อยู่เบิ่งน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยแล้วก็เพิ่นมาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เงินก็ผู้ใดเหลือบ่แสนกลับเมื่อเดี๋ยวสิไปแวะจ่ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย เงินก็เนาะ เพราะว่าเพิ่นตอนเพิ่นมาส่งก็บ่ได้ ตัวนี้เพิ่นแต่งเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ กำลังจับเหลี่ยมจับหยัง เนาะ เช้านี้ก็ เพิ่นก็แต่งแล้วเอ้ย ถือว่าโยบอยู่ได้นี่เนาะ โยบลงอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ เนาะ โยบลงเติบหนึงอยู่นี่ทางนี้ก็โยบลงได้เติบพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ เนาะน้ำพัง ท่วมเลยพี่น้องเอ้ยพวกนั้น โอ้ โอ้มัวไม่ดีนี่เนาะ เหยียบบ่ได้เลยนี่ อ๋อ มันม่วมพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ นี่เนาะ อ๋อ โอ้ซึมเริ่มซึมมาแล้วเห็นบ่ นี่น้ำมันว่ามันเริ่มซึมลงมาฮอดนี่ได้บ่ตัวเอ้ย น้ำที่ว่าเฮาใส่อันทางในได้นี่ ลงแต่ว่ายังบ่ฮอดดินนี่ยังบ่ฮอดพื้นพุ่นนี่หากลงมาฮอดแถวนี้นี่ นี่ถ้ามันซึมลงมาฮอดพี่ จังแม่นบัดนี่ อ๋อตัวผู้โอ้นี่ก็ยังอังอยู่เนาะ
มันชายมันลงแล้วชายมันแน่เลย
ดินทรายได้แห่งลงบ่ตัว
มันนั่งคักเนาะ
บ่มันก็สิค่อยซึมลงไปเรื่อยๆแหละ
แล้วมูบอกแล้ว
ถือว่ามันก็ลดลงหลายเติบอยู่เนาะ มันก็ลดลงเติบอยู่เนาะ ลงอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ เอาเดี๋ยวมันกั้นมันบ่กั้นน้ำ นี่กั้นน้ำมันเป็น ซึมๆลงมาฮอดพี่อยู่พี่น้องเอ้ยนี่ กั้นน้ำเนาะ จักสร้างกันจักเที่ยวได้เพิ่นแก่มานี่
สี่เที่ยว
สี่เที่ยวบ่ใช้เพิ่นยังไปแก่อีกอยู่บ่นี่
แม่นเพิ่นยังไปแก้ต่ออีก
ยังแก่ต่ออีกอยู่
โดย
สี่เที่ยวกับประมาณจักทางแล้วนี่
20
เพราะว่าเทื่อละห้าเนาะ
โดย
เที่ยวละห้าเที่ยวละห้า เอามาป้าไว้ก่อนมื้อนี้เนาะ มาป้ากับมื้อก็จังถอกต่ออีก คอย ซักลงไปแล้วบ่ตู้เอาเหล็กแหลมๆเด้อ ซักทางกลางมันน่ะมันให้มันลงขอบมันลงอยู่ขอบมันน่ะแต่ว่าทางกลางน่ะนะ
โอ้ตัวชุบตัวชุบน้ำลงเนาะ
อันแก้น้ำนี่สิเอาน้ำเท่าไหร่สร้าง
จังว่าเว้านำเจ้าของรถเพิ่นนั่นแหละ
อ๋ออันนั้น
รถเพิ่นเองเด้
เอารถอ้ายนั่นเองบ่
แม่น
ไอ้ตุ้ยเองบ่
โดย
โอ้สาบุญไวเนาะสาบุญเนาะ เมื่อเลยบ่ ขนาดมา
ขึ้นมาเลย เวลาเมื่อปะ
เฮามาก่อนเฮาก็ยังฮอดกินนี่เนาะ
เวลาเมื่อปะ
พอละเมื่อเลยเพิ่น
เมื่อเลย
ก็แวะเพิ่นก็บ่ได้มีหยังเด้ เอาเดี๋ยวจัง ปรึกษากันเบิ่งเด้อบอกเด้อประตูเด้อ
โดย
ถามทางนั้นเพิ่นเบิ่งเพิ่นสิเอาน้ำเท่าใดถ้ามันพอเพิ่นได้เด้อเอาจนมันพอเพิ่น
โดย
<laughs> สิเอาน้ำเท่าใดก็บอกบ่ได้เพราะว่า อันเพิ่นก็ไปหลายเที่ยวได้พี่น้อง4เที่ยวเลยเนาะ
ใส่
4เที่ยว5เที่ยวนี่แหละ
ใส่ ใส่อีกบ่อื่นนี่
ใส่อีกมื้อ
ย่างละรถละเที่ยว
ยังละเที่ยวบ่
อันนี้ก็ห้านี่ก็ห้า15นี่ก็15ผู้นี่ถือว่าจบแล้วอยู่แล้ว
อีกสามเที่ยวบ่
จะมาเพิ่นมาอีกเที่ยวมาแรกนี่ก็ ให้
เพิ่นป้าไปก่อนนี่
ปาไปก่อน
ว่า
ป้าไปตัวใส่ไว้เลยบ่
เบิ่งยังใช้อีก
บ่ปาไปก่อนบ่ใช้ผู้อื่นจึงใช้
ให้มันกลืนก่อน
ให้มันคืนก่อนตัวนี้
ถ้ามันก็ยุบบ่เลยน่ะ
เออก็ ท่อปะนี่มันก็สิลงเลยบ่แม่นเหรอ
เออ
ไล่ที่มาถอกลงเลยถอกใช้ตัน
เออ
เออ
ห้องอะนะ
มันแล้วมันก็คอยชึ่งไว้ไปเรื่อย
เออ
ใส่ตัวนี้
ก็พอดีแหละเฮามาเฮาถอกไว้ก็มื้อตื่นมามันก็
สองสามก็ได้
บกเลยเนาะ
ๆแม่น
บกเลย
เออ
เอาสามารถดินได้เลย
มาไว้เลยมาอีกรอบนี้มันพอก่อนบัดนี้
พอก่อน
เออ
เวลาตกมา
เอาไม้แหลมไม้ได้บ่ตู้แหลมไม้แหลมๆน่ะซักลงไปแถวกลางนี่
วันนี้ครับแกมาแต่จัก
ต้องลิ้นตัวไรต้องลิ้นขี้ตมแบบคือลงในนะไอ้รถไหล
สองต้นนะ มันให้มันหมั่งลงมาแต่จักสองต้นมันบ่ลงหน่อยกะเอาฮดใช้น้ำเอาแล้ว
เออ เฮ้ยมันก็ลงอยู่เห็นบ่นี่มันยุบลงไปเห็นบ่นี่
สองมือกระทามาเทพื้นนั่นเด้อ
หางมือนี่ยังมาก่อน
มาก่อนมือ
แม่น
ยังมาก่อนเฮ้ยเห็นบ่มันลงนี่บ่มันยุบมันชุดลงนี่
ยังมาอยู่
มันก็ค่อยลงไปเรื่อยๆอยู่นี่ มันก็คาดว่ามันลงดีมัน ก็ดีแบบเวลาเฮา
แม่น
ต่อไปมันก็ต่อไปมันก็บางเทื่อมันยุบมันหยังมันก็บ่แตกเนาะเวลาเฮาเทพื้นน่ะนะ เออนี่พี่น้องเอ้ย เนาะโอ้ทางในก็อัง
ไปเถอะเนาะ
บุกเวอร์
มาแล้ว ได้แต่คนที่เขาได้บินได้เชิง
คือว่าซึก
เราไม่รับไปย้ายมาป่ะ
<laughs> ไอ้คือว่าสูบนี่ยังบ่ได้ชั้นนี้เนาะช่างเนาะ
โอ้ย
ออกมันก็ดีได้นี่
<laughs> บ่ได้ยังบ่ได้ชั้นนี้ได้เขาว่าสูบดิ นี่ถือว่าไวอยู่ <coughs> ไวอยู่ไวอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเฮาก็เบิ่งนำกันนั่นแหละ
ที่ว่าตก
เบิ่งก่อน
น้ำตัวต้นไทยต้นคัน บ้านอย่างนั้นน่ะ
สแลสแลบ่
สแลวบ่
ตัวจักอยู่
ใช่ไหม
ใช้ปูนเพิ่นพาไปใช้ปูน
แล่อยู่แถวแล่นี่แถวนี้นะ
อันบ่
แม่
ตอนเพิ่นมาฮอดจักโมงช่าง
เดินมาฮอดบ่าย 2 โมงเลยแหละ
บ่าย 2 โมงบ่
แม่น
มาเสียบเบิ่งปูนก่อน
แต่วน แต่บ่จี้ฮะ
ฮะ อ๋อจ้ะ โอ้จิกไว้เออโอเคโอเค
โอ้ยเงินหันมาไว้ได้คนตกได้
ปูนแดง เออ
ก็บอกว่าอยู่ไม่ได้นะ
บ่ เออบ่ได้หรอกบ่ต้องเอาเออกระต่างพกไว้เด้อ พกไว้ดีอยู่เด้ ปูนแรง15ซอบพี่น้องเนาะ เอาไว้เทพื้นเนี่ย15ซอบ ปูนแดง ถือว่าเพิ่นเอามาส่งไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ปูนแล้วก็กับแร่ทรายที่ว่าบ่แสนนั้น
เดี๋ยวแม่มันรถอยู่
สั่งมามื้อนี้อะนะ แต่ว่านะ แล้วเพิ่นเอาก็เอาตัวนี้ได้นี่ มาต้อมเอาตัวนี้ไป โบกเรียบร้อยเลยแล้วเลย ยังเสาบ่สร้าง
เช้านึงเสาเดียว
เอาแป้งเสาแล้ว
ลิ้นต้มแล้วว่าเนี่ย
ตอกเสาแล้ว
ประตูนี่กี่ต้มแล้วบัดนี้ แต่ง นี่แหละสาวก็แต่งประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่มาแล้ว
ฮะ มาแล้วบ่ เออ
นั่นน่ะ
โอ้
เขานี่จมแล้วบ่
เออซักลงมาชั้นแล้วประตู ซักบ่ซักให้มันเป็นหูข้างกลางอะนะ เบิ่งฮะ <laughs> เออซักลงมาชั้นแล้วประตูเอ้ยให้มันเป็นหู ซักมึงอยู่ฮะลงบ่ <laughs> ลิตม เออซักให้ไปคือซักลักรูปเนาะลำให้กว่าสิลำเข้าได้ดินี่น่ะ <laughs> เออมันก็ยูบลงหลายเติบยูบอยู่ไหน เนาะ อืม ฮะรถเฮาได้ซะ ยังไปอีกก่อนบ่ ก่อนเด้อย้ายรถก่อน ทางก่อน โอ้ตุยมาเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ เที่ยวมาเที่ยวละหาทางหาทางเนาะ อากาศเริ่มเย็นแล้วว่ะนี่เนาะ โอ้พักเพิ่นก็เต็มอยู่เนาะ แน่พักเพิ่นน่ะ โอ้ประตูนี่ปลูกผักไว้หลายแท้นี่ อ๋อปลูก
พักกันนะ ยัง พักจบบ่
ยาวขนาดเนาะรถไฟเพิ่นนี่เนาะ อ๋อต้องแน่นอนนี่ดีดอก ยังน่ะ โอ้ย โอ้ ผู้ชายจนจอดพี่น้องเอ้ยพวก เมาอีพุ่น <laughs> อืม
เอาลงได้บ่เอาลงนี่ ใส่เลยบ่
ใส่เลยนะใส่เลยบ่ ฮะ
ใส่แต่ละห้องแต่ละห้องอะละ
ฮะ
มันลง
เออมัน
คืนมาคืนก่อน
มีแต่ ยังเนาะ อ๋อบินนั่นบ่บินส่งเครื่องบ่ เออ
จักเที่ยวเนาะครับคน
ประมาณ
หารถนี่บ่
3,550,000 กีบพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้จะแม่น เฮาสั่งเฮทราย ปูนแดง15สอบเนาะ อ่า มันบ่เปื้อนบ่ใช่ป่ะจ้ะ หิวเอาหิวเอาผู้หนึงต้องฮับก่อน หิวไปเทเอา มันสิสาดใส่ผ้าเฮือนมันบ่งาม เออผู้หนึงต้องฮับแล้วกับผู้หนึงตักเอา เออสาดน่ะมันพุ่งไปที่ตัวแลนน่ะนะเบิ่ง เออเฮาเทค่อยๆก็ได้หรอกมันไหลไปเองมัน บ่ต้องสาดหรอกมันสิเปื้อนผ้า ช่วงนี้ผ้ามีแต่ขี้ตมบ่งามเนี่ย
มีแต่ไว้ กฎหมายเนาะ
เออ เออบัดแล้วก่อนสิล้างบัดแล้วเลยน่ะ <laughs> บัดแล้วก่อนสิล้างน่ะแล้วเลยนะเจ้าเออ คันอยากให้มันบ่อยากให้มันเปื้อนเฮาก็ ระวังเอาเองเฮานี่แหล้ว ให้มันเปื้อนเบิ่งบ่งามบ่เลย เทเอาก็ได้ดอก อ่า
จองแฟนตะนอไหม
อ่า
ตลอดแล้ว
แฟนตะนอ
เออหุ่น เออเออให้คือแล้วเราย่างเข้าไปโลดจ้ะ แต่ให้หน้าเป็นขี้ตมบ่ก็ไหลลงโลดเนาะ <laughs>
คือหันซักบ่ลงเลยน่ะมันงานของดินทรายเขาใส่
เออมีแต่
งาน
มันบ่แพ้น้ำดอกมีแต่เทน้ำอ่างไว้แต่ตื่นเช้ามามันก็ยุบบ่ได้นี่ อ่า เออเออย่างเข้าไปเทไว้ได้ด้วย
กูจันมันก็ใช้ช่วยสั่งใส่ใส่ใส่
อืม
ใส่ใส่ซอยพวกไอ้
อืมตัว
ขอช่วยพวกไอ้
พวกเราแต่ชงาน
อ้าวแต่งานแต่งานจุดๆ
เนื้อแต่จีอ่ะ
ห้าเที่ยวนี่บ่เนาะ
ห้าเที่ยว
เออเป็นแนะนำยังอยู่หรือว่า
บ่หมดน้ำรู้
<laughs> เอาได้เต็มที่เนาะ เออ
บ่ไหว
เอาจนบ่ไหวพุ่นว่ะเอาจนพอพุ่นแล้วเนาะ
พอแล้วก็จะหมด
<laughs> อ่า หมดแล้วมื้อกันคือมันลงก็เอามาใส่อีกได้บ่ตุ
ใส่อีก จะบ่ใส่
มาสมตู้นอนเข้าไปนอนในห้องก็นอนไปนอนมาแล้วพื้นแตกแล้วโอ้ยมาสิหลายหลังบ่ได้เด้บัดนี้น่ะ เออถือตอนนี้เฮาต้องเฮ็ดให้มัน โอเคได้ในตอนนี้เลยแต่บัดมันยุบแล้วนะมันแตกมาได้ยากได้บ่ได้มันสุดลงไปได้ <coughs> ไปได้ช่างตุย สิเอาน้ำเท่าใดอันแก้น้ำนี่
แล้วแต่
ฮะ เอาแล้วแต่สิให้อีกแหละ ให้ยากได้แบบนี้น่ะคันว่าสิให้ยากคือหยังนี่
ให้บ่ให้เลย
<laughs> บ่ให้เลย แล้วแต่สิให้ว่าซั่นเนาะ
เยอะเลย
แล้วแต่สิให้
เป็นเอาไงเนาะ เออ
ว่าให้ก็บ่ให้
เออ
บ่ให้เลย
จักเที่ยว เที่ยวห้าเที่ยวมันยังบ่ทันได้แล้วเด้ยังสิได้เอามาเอาอีกอยู่เด้ยังสิได้มาใส่อีกอยู่เด้นี่
ท่องเที่ยวแต่สิโพย
10พุย
10 คันกับชาวพูย
ปืนก็แก้มาอีก
มันจะแก้ไหมเนาะ
โดย
<coughs>
มาใส่อีก
เห็นบ่ประตูมันยังนั่นอยู่เห็นบ่
อยู่ นี่มันลงก็ลง
เออก็แบบที่แหละเล่นไปที่แล้ว
เออมันลง
เออ
เนาะ
มันก็ค่อยลงไปแล้ว พอแต่ว่าให้มีน้ำอังไว้ที่นะเดี๋ยวนี้น่ะ
ใส่ของนั่นแน่ใส่ของนี่แน่แล้ว
บ่ลงแล้วครับลงเลย
อย่าให้เบิดนะมันซึมลงอย่างนั้น
มันแน่นที่ใช่
มันแน่นทันไรใช่ให้มันลงเนาะ
มันก็ค่อยหลุดซึมลงไปหรอก
มันก็ชิมาแล้ว
เออเพราะว่านี่มันหน้าทางหน้ามันเปียกแหละมันก็เลยลงช้าบาดนี้
ตานะ
เออทั้งพื้นน่ะมันสิค่อยมันเลิกเลยมันเพื่อมันสิค่อยมันก็ค่อยซึมลงไปเรื่อยๆ พอตู้เอาตอกลงเบิ่งนี่ตอกสิตอกปกเอาไม้น่ะมาตอกกันนะ
บ่ลงเลยแน่นแล้ว นะกับนี่มันจะ
แม่นอยู่ดอกเฮาจะเฮ็ดซี่น่ะคือว่าแน่นอยู่บัดแล้วนะ
งานแน่นหมด
เออ
งานอยู่นั่น มันแน่นอยู่ มีช่างบ่ลงใส่บ่
ให้มันชุ่มเลยนะ
บ่ลง
กล้าเห็นแล้ว
มันแต่นี่ได้ลงไง
เอาใส่เกลือพื้น
เดี๋ยวมันหลุดซึมลงไปเองมัน
เอายาใส่เสื้อห้อง
คอยลง
อืม เย็นเบิดมือได้มื้อนี้เนาะสร้าง อยู่กับน้ำเบิดมือ
ลงว่า รวมแล้วเบิดนี่ประมาณ7รถนะ
เจ็ดรถบ่
นี่หาเนาะหารถนี่เนาะใส่พื้นนี่ประมาณ2รถนี่ก็น่าจะพอแล้ว
รวมทั้งหมดน่ะเขาว่าได้7เที่ยวเนาะ
เอา7นะ มีแต่7เที่ยวนะ
7เที่ยว
ว่ามันจะบ่ได้น้อยเลย <laughs> สั่งนี่เดียว
บ่ลงเลย
หลายเลย
เฮ้ยเรื่องเนี่ยเลยต้นเรื่องหนัง
เอ้ยบ่ลงได้
บ่ใส่หมดบ่
เด้ออันนี้
เอาไปห้องแล้วอย่าให้กัน มันเบิด
แต่ว่าที่เครื่องเอาน้ำมันคือฮอดบ้านชาวโพย น้ำบาดาล
ผู้เจ้าอีกสิมือให้ก่อนสู้
ตายแล้ว ไปชูเออ
บ่คันว่าเขาว่าสูบเอานี่บ่ได้ซำนี้หรอกมื้อนี้น่ะ เออบ่ได้หรอกซำนี้น่ะนี่เฮาไปคนเอาซิมันก็ไวกว่ากันเนาะ
ไว้กัน
อ๋อโตไปหน่อย ว่าเติมหนึ่งอยู่เนาะ
มันเพิ่มตัวอัน แปะอันน่ะ ใส่ดินนิดนี่ ลงขนาด
เฮาก็บัดมันแห้งมันลงเบิดแล้วเฮาก็แต่งแล้วบัดนี้ แต่งหน้ามันนั่นแหละเฮาก่อนสิเทต้องปรับ ซะก่อนให้มันเพียงแหละเฮาเทมันก็เพียงโลดอะนะ มันจังบ่ได้อันนั้นหลายปรับหลาย
แก้วน้อง เบอร์พี่น้องเนาะ ป้าเพิ่มเติมไป ว่าเป็นต้นราคา
เอาพี่น้องเนาะ <laughs> อ๋อ ให้กูน้ำน้องกว่านี้เนาะ <laughs> ให้กูน้ำน้องกว่านี้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเบิ่งเจ้า อ๋อผู้ พี่น้องเอ้ยเนาะ ให้กูน้ำน้องกว่านี้ อังเพอเวอ โธ่จนเต็มเบิดพุ่นน่ะ เนาะ อักปานยังบาดนี้ คักๆโอ้ อังคักก็ดีพอดีเบิดได้บ่หายังอีกทางหนึงบ่ อีกทางหนึงเนาะ ม่วมอยู่บ่ช่างม่วมบ่ย่างไป ไปสายพี่น้องทางเฮาก็สิได้เดินทางกลับก่อนบัดนี้เพราะว่า มื้ออื่นก็เบิ่งหั้นแหล้วเนาะก็ว่านั่นก็เอามาเพิ่มใส่น้ำก็ว่ามันบกมันหยังอะนะ เพิ่มใส่น้ำ
พอสิเบิ่งเนาะ
เบิ่งน้ำหั่นแหละ โอ้ประตูก็ยังนะประตู
ไว้มาให้พอฝากมาให้พอ ตาให้มัน
ใช้ได้บ่นี่นะประตู
ได้
โอ้
บอลเลยตัวมันเน่าก็หอตัดทิ้งของมันยาวเด้ เดี๋ยวจักดอกคุณเคยเห็น ตัวบ่เน่าตัดทิ้ง
ประตูแล้วอะไรติบเข้านะจ๊ะ
ยังแล้วบุญพุ่นแล้วจะสิละเอียด
นี่ยังอีกจักหน่วยอ่ะ
ยังซอง
อีกสองหน่วยบ่
ว่าจังสิเรามาอีก ใส่ไว้ตุก่อนมันยากตุกับวายนี่แหละเราไว้แล้วชันประกอบทับประกอบแล้ว
บัดเฮาเอาแล้วเฮาต้องแช่น้ำก่อนบ่
โดยแช่น้ำแล้วก็เราแล้วถูจักแล้ว แช่น้ำให้มันอ่อนเด้
<laughs> ประตูบ่ได้ใช้บ่
บ่พอมีแหละจักสะถุงแหละ
มีบ่
อยู่
มันเหนียวบ่วายบ่
โอ้เหนียวขนาดได้ มันนักนิดสายยางฮะ
สมชื่อเนาะ
โดย ว่า
ชื่อวาย
บ่ฮ้อนไปแล้วยังได้หลายนี่เนาะ
ทางมันก็ได้หลายเที่ยวเลยเนาะ
โดย
ประมาณ6-7เที่ยวนะเพื่อนั่นน่ะ แต่ว่าเติมเรื่องอยู่พี่น้องเนาะ <coughs> แล้วจะจนพ่อพุ่นแล้วบัดนี้เนาะแต่ถ้าไล่พุ่นแล้วเนาะ
โดย
ไปใช่เดี๋ยวบ่แสนเอาเงินให้สร้างเพิ่นก่อนเด้อประตูเด้อ
โดยโดยโดย
นี่แหละนะ ว่า เพราะว่ามื้ออื่นน่ะย่านบางเทื่อย่านบ่ได้ขึ้นมานะมีแต่ว่าสร้างเบิ่งแล้วเริ่มมามื้ออื่นก็คันคือว่ามันนั่นก็พากันแก้มาเพิ่มอีกเด้อ
โดย
กับน้องเสผลคือเก่านั่นแหละนำกันนั่นแหละเนาะแก้นำกันช่วยกันนั่นแหละ <laughs> เลยช่วยกันเบิดมื้อมื้อนี้กันเนาะ
โดย
โตพี่น้องเอ้ย ถือว่าเต็มที่เลยมื้อนี้กะ ให้ทางเมียเพิ่นละว่าผู้นี้เมียสร้างตุยบ่นี่
โดยแม่นละ
ได้5เที่ยวพี่น้องเนาะประมาณ5 6เที่ยว7เที่ยวพุ่นแหละเนาะมื้อนี้ก็เอามาเพิ่มสิอีกมื้อนี้ก็เฮาถอกไว้ให้มันกลืนลงมื้อแลงนี่ก่อนเนาะ
มื่นก็ช่องคันรถไถก็พอ
เออ มันก็สิไคกว่าอยู่ดอกบัดนี้มันก็สิบ่หนักปานใด สิบ่หนักปานใดพี่น้องเอ้ย
นี่แหละแม่
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไม่ได้พอเชียร์นะ
เอาสร้าง มานี่ก่อนเนาะ 1 2 3 4 5 6เอาบ่แสนให้600,000 เด้อ
ใจเด้อใจเด้อใจเด้อ
โดย <laughs> เขาได้แก่น้ำมาแล้วเนาะเช้านี้ก็เติมน้ำมันเพิ่นอีกแน่100,000พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออ พี่น้องเอ้ย ช่วยกันไปหั้นแหล้วเนาะ
อืม
ให้600,000เมื่อเช้านี้เติมน้ำมันใส่100,000พี่น้องเอ้ยเนาะก็พอดีเป็น700,000เลยดิ <laughs> ให้แต่ว่าหากถ้ามันพอได้ช่างเอ้ย
โดย
แก่ถ้ามันพอได้เด้อ
พอก็รถเพิ่นเองไปหมดมือมื้อนี้
เออ
อยู่ในนั้นนะช่วยไปอีกแหละ
พอกับแก่ พอกับแก่ต่ออีกเนาะ
โดย
ถ้ามันพอพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราก็จ่ายเงินเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเลยเด้ เพราะว่ามื้ออื่นก็เบิ่งนำมันแหล้วน้องเลยเด้อ พากันแก้ให้ถ้ามันไล่พุ่นแหละถ้ามันโอเคพุ่นแหละแต่ถ้าน้ำมันบ่อยากลงพุ่นแหละเด้อ เออ
ฮะ
หากมื้อนี่คือสิบ่เป็นอันนี้ดอกตื่นมานี่สิตั้งเก่าอยู่นี่ สิบ่อ้างว่าสิได้มันก็ลง <coughs> ลงน้ำอยู่ อืม ไม่กลัวน้ำน้องบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอังผู้เพ้ออยู่ <coughs> เจ้า
มันลงมาอย่างไรกัน แต่มาใช่
แล้วไปใส่ดับได้อยู่อะไร
เดี๋ยวไปดอยไหมป่ะ
ไปดอยอะไรเราไป
พาไปนี่พาไปไทยก่อนบ่
เขาเก้าเขา
ใช้มันบ่เฮียทางเพิ่นน่ะว่าเนาะ
ปะโยมชี
บ่เป็นหยังดอกเนาะ
เอาเข้าแล้วเพิ่นจะแก้เมื่ออยู่
เออ
เอาเข้าก่อน
เอาไปเอาเข้าบ่
โดยแม่นแหละ
เออ อ่าๆ เข้าสีไปสีเข้าเนาะ
เขา
อืม
จอง
อืม โอเคแล้วบัดนี้เด้อประตูเด้อ ทางลูกก็สิไล่กลับป้าได้บัดนี้ได้ โธ่เนาะ
แห้งเด้อ
ยังบ่ฮู้ว่าสิได้ใดเนาะ
โดย
มื้อบ่ฮู้ว่าเบิ่งนำเพิ่นนั่นแหละคือว่ามันยุบกับให้เพิ่นแก้มาอีก เพราะว่าว่าแสนก็เอาเงินอย่างให้เพิ่นแล้ว
โดย
รวมทั้งหมดแล้วพอดี 700,000 700,000
มันเพิ่นแสนหนึ่งเนาะ
ใช้น้ำมันเพิ่น100,000เด้อเช้านี่ พอดี 700,000 แล้วเราก็อาศัยกันแล้วเราบ่มีรถเนาะรถเพิ่นแก่ได้จ้ะเนาะ
เพิ่น
น้องแต่เพิ่นก็ นำกันนั่นแหละเพิ่นก็สิเว้ากันเองดอกบ่แหละเพิ่นไปนำกันเด้
ไล่เพิ่นเนาะ
<laughs> ช่วยกันเด้เนาะ <coughs> คุยกันแล้วว่าแหละว่าเพิ่นสิ กันได้หลายก็แล้วแต่เพิ่นน่ะนะเฮาให้เพิ่นไปแล้วอะนะ
ได้ เราไปมามือเลยมา
จังว่าเบิ่งก่อนนะพอมามื้อเพิ่นก็ยังบ่ได้เฮ็ดหยังได้นี่
เออ
มีแต่เอาน้ำมาใส่ซื่อนี่
มือจะมาก็ได้
เออ แล้วจังว่าดูว่าอาจจะเป็นมื้อฮื้อสินะ
เขาหรอก
โดย
มันอยู่หัวสั่น
เอาจังซั่นแหละลูกสิกลับป้าก่อนเด้อ
โดยโดย
พ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละก็ได้ขึ้นมากันพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันแล้วกันแหละมันดินหม่องไหนมันยุ่มมันหยังกะ ขนมาใส่ผู้ขุดหัวโพดนั่นน่ะใส่รถน่ะ
โดย
<laughs> เออ
เพิ่นให้แล้วนี่เจ้าเขาดินก็
นี่บ่ขุดโพนนี่ขุดก็ได้คือกันนี่ นี่โพนน่ะ
พอคอยผู้เจ้าของผมว่าแล้วว่าคุณเอานั่น
บ่
เตาว่าเตาอยู่แล้ววางแล้วเตาตัว น้องก็ได้แล้วว่า
เอาโอเคแล้วล่ะประตูเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ โดย ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แสนก็สิได้ขอตัวไปก่อนบัดนี้ ก็ขอบคุญขอบคุณ ทุกท่านเนาะทางแม่เพชรหลายๆเด้อเนาะ ที่ว่าเพิ่นได้ชดช่อยเข้ามาเฮือซานประตูช่วยก็ใกล้สิแล้วแล้วแหละเนาะ
อยู่ดีมีแฮง
เนี่ยมันแม่นแห่ทรายนี่ก็แม่นได้ประตูเด้อ
โดยโดย
แห่ทรายหรือว่าเป็นปูนเป็นหยังนี่ก็แม่น15สอบนี่
สาธุ
พอดีเบิดอยู่ 3,550,000
โดย
ที่ว่าสั่งทรายสั่งปูนมามื้อนี้น่ะ
โดยอยู่ดีมีแฮงเอ้ย
โดย
นะขายเพิ่นละรวย
เพิ่นก็มาส่งเรียบร้อยแล้ว วันนี้ลูกก็เมื่อก็สิแวะจ่ายเงินเพิ่นแล้วก็สิเมื่อเลย
โดยโดย
เพราะว่าเพิ่นเฮามาเพิ่นบ่อยู่เด้
โดย
โดยเอาโอเคเด้อประตูเด้อ
โดยโดย
โดยสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะไปอำลาไปก่อนเด้อเอาขอบมุกขอบใจหลายเด้อหวายเด้อ เพิ่นเอาหวายให้ต้อนเอามือให้พ่อเฒ่าเพิ่นสานมวยพี่น้องเอ้ย เออพายหลังรถแล้วประตูขอบใจขอบใจหลายๆ โดยไปพี่น้องเอ้ยเนาะขอตัวไปก่อนแล้ว